แม่ค้ามีสมุดรายการไหมคะ
มีค่ะ เดี๋ยวเชิญด้านนี้เลยค่ะ มาค่ะ มาค่ะ คุณลูกค้าขา เชิญด้านนี้เลยค่ะ คุณลูกค้า ค่ะ สมุดรายงานมีเป็นแบบนี้ค่ะ
มีแค่นี้เหรอคะ
ใช่ค่ะ มีแค่แบบนี้แบบเดียวค่ะลูกค้า
ราคาเท่าไหร่คะ
ราคาเล่มละ 25 บาทค่ะลูกค้า
เธอซื้อมาจากร้านอื่นเอง ฉันได้แค่20 บาท
เอาจั่งซี้ก็ได้ติสู ร้านอื่นถูกกว่าบ่ไป บัดสิมา บัดมาร้านนี้ อยากให้ได้ส่ำร้านพู้น จั่งซี้ก็มีติลูกค้าน่ะ บอกข้อยแหน่ เฮ็ดจั่งใดดีกับลูกค้าจั่งซี้นะหือ ลูกค้าคะ ได้ในราคา 25 บาท ลูกค้าจะรับไหมคะ ที่ร้านปล่อยได้ราคานี้ค่ะ ลูกค้าโอเคไหมคะ
โอเคค่ะ
โอเค ซื้อนะคะ ค่ะ เชิญจ่ายตังค์ที่เคาน์เตอร์ได้เลยค่ะ